ร่วมคุยกับบัญชาโดย
The City Turbo เปิดทุกความเป็นไปได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ
บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราติดตามกันอยู่ที่อะไรครับเพจอะไรเอ่ย MisterBan ใช่ไหมครับหลังห้าโมงเย็นเรามักจะพูดคุยกันเป็นประจำนะครับกับเรื่องของประเด็นข่าวสารอะไรต่างๆที่แม่ทำไมถึงคิดว่าจะไปทางนั้นจะไปทางนี้แล้วมีผลกระทบยังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเชื่อไหมครับว่าเรื่องรถยนต์ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ถูกไหมครับและในสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า เนี่ยก็เป็นที่ทราบกันดีครับว่าปีนี้การขายรถยนต์ตลอดทั้งปีเนี่ยอาจจะทำได้แค่ประมาณ หกแสน กว่าๆถ้า หกแสน กว่าๆนี่ก็คือเป็นตลาดรถยนต์ที่บ้านเราเนี่ยตกต่ำที่สุดในรอบกว่า สามสิบ ปีแน่นอนครับเรื่องของโควิดฉุดกำลังซื้อคนตกงานสถานการณ์การท่องเที่ยวคนต่างชาติก็ไม่มามันพันกันหมดเลยครับแม้แต่เรื่องของการส่งออกกับสินค้าของประเทศไทยเองก็มีปัญหาในเรื่องของภาวะตลาดโลกซบแล้วก็ฟุบเฟา ซบแล้วก็ซบเซากันไปด้วยนะครับดังนั้นแล้ววันนี้ผมว่าเราคุยกันเรื่องของรถยนต์ก็น่าจะดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ล่าสุดของค่ายรถยนต์เพราะตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณตีซะว่าอีก สามถึงสี่ เดือนเนี่ยหกแสนกว่าเนี่ยเป็นจริงหรือเปล่าอันนั้นคือรถใหม่ป้ายแดงแต่ถ้าเป็นรถที่อยู่ในตลาดที่เรียกว่ามือสองซึ่งนาทีนี้คนไม่มีกำลังซื้อจริงครับขนาดจะซื้อมือสองก็ยังคิดหน้าคิดหลังคิดซ้ายคิดขวาคิดบนลงล่างเพราะไม่รู้ว่าจะมีความสามารถได้มากน้อยแค่ไหนรวมไปถึงแน่นอนครับสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับค่ายรถยนต์ต่างๆที่อาจจะประกาศเลิกการขายบางรุ่นอะไรก็แล้วแต่ซึ่งก็มีผลกระทบกับเรื่องของอุตสาหกรรมรถยนต์ในบ้านเราทั้งนั้นเลยนะครับผมจะได้พูดคุยกับคุณสุรพงษ์ไพสิฐพัฒนพงศ์นะครับท่านเป็นรองประธานและโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยอยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณสุรพงษ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณสุรพงษ์ครับตอนนี้เรื่องของวงการตลาดรถยนต์บ้านเราเนี่ยนะฮะเราอยู่เดือนกันยาแล้วเนี่ยนะก็เหลือตุลาพฤศจิกาธันวาอีกสามเดือนสุดท้ายนับจนถึงวันนี้เนี่ยเรายัง เรายังมั่นใจไหมฮะหรือว่าจะมีการปรับเป้าของรถยนต์ที่ขายในประเทศว่าจะอยู่เพียงแค่หกแสนกว่าคันอยู่ไหมครับ
เอ่อเรายังคงเป้าที่เอ่อเจ็ดแสนคันอยู่ตอนนี้นะฮะ
โอ้ เหรอฮะอืม
ก็คิดว่าในงาน Big Big Sale ที่ผ่านมานะ
อืม
Big Motor Sale ในเดือนสิงหาคม ก็คงจะช่วยได้บ้างนะ
ครับ
แล้วก็สิ้นปียังมีงานมหกรรมยานยนต์อีกนะ
อืม
เพราะฉะนั้น ก็น่าที่จะเพิ่มได้สัก สามสี่หมื่นคัน รวมแล้วก็น่าที่จะได้สักเจ็ดแสนคันนะครับ
อืม อืมครับแสดงว่ามั่นใจว่า
เพราะว่าเราก็
ครับ
แต่ว่าเจ็ดแสนคันนี้ลดจากปีที่แล้วค่อนข้างเยอะนะ
อ๋อ
ใช่ไหม
อ่าฮะ
ปีที่แล้วเราขายได้หนึ่งล้าน เจ็ดพันคัน
โอ้โหครับฮะ
<laughs> หายไปร่วมสามแสนกว่า
ครับ
นะ
คุณสุรพงษ์ถ้าถามตรงๆว่าเอาเอาคำถามแรกก่อนยังมั่นใจว่าเป้าไม่ต่ำกว่าเจ็ดแสนคันตลอดทั้งปีนี้ใช่ไหมครับ
ก็ยังค่อนข้างมั่นใจถ้าไม่มีโควิดเกิดขึ้นรอบสอง
อ๋ออ่าฮะ
ครับ
ครับอือฮึ
อันนี้หมายถึง ทางต่างประเทศด้วยนะครับ รวมทั้งประเทศไทย
อ๋อ อ่าฮะ
คือถ้าทางต่างประเทศนี่ ถ้าเกิดโควิดรอบสอง การส่งออกของเราก็แย่
อืม อืมฮึ
ซึ่ง ในประเทศไทยเราการส่งออกมีสัดส่วนถึง หกสิบเจ็ดถึงหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เรา
ครับ
ถ้าผู้ส่งออกส่งได้น้อย
อืม
เขาก็ผลิตได้น้อย จ้างงานก็น้อย
อืม
คนก็ไม่ค่อยมีรายได้
อืมฮึ
มันก็จะส่งผลถึงการซื้อขายรถยนต์เหมือนกัน
อืมฮึ
นะ ครับ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องดูว่าโควิด จะเกิดไหมรอบสองในประเทศไทย แต่ในหลายๆประเทศ
อ่า
ก็รู้สึกจะเริ่มมีแล้วนะฮะ
อ่าฮะอืม
ครับ อันนี้ก็ต้องคอยติดตามดูว่าจะ มีวัคซีน
อืม
หรือยารักษาโรคเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ครับฮะถ้าดูอย่างนี้แล้วก็แสดงว่าแน่นอนครับเราคงฝากความหวังไว้โดยเงื่อนไขตรงที่ว่าอย่าเจอโควิดรอบสองเลยไม่ว่าจะทั้งในและต่างประเทศนะฮะตัวเป้านี้ก็จะได้
ครับ
เจ็ดแสน อย่างที่ประเมินไว้ ทีนี้ถ้าเรากลับมาดูภายในประเทศเราก็จะพบว่าการที่ยอดมันหายไปเยอะมากและทำให้คนกำลังซื้อขาดหายและไปเน้นสนใจกับตลาดรถมือสองตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่ตลาดรถยนต์มือสองปีนี้เนี่ยคุณสุรพงษ์มองว่ามันได้รับผลกระทบในบวกหรือลบยังไงครับ
ก็คงจะเหมือนเหมือนกับรถยนต์ รถยนต์ใหม่
อืม
ก็คือได้รับผลเหมือนกัน
อ่า
แต่อาจจะได้รับผลกระทบน้อยกว่ารถใหม่
อืม
นะเพราะว่าราคาเขาสามารถที่จะ เข้าถึงได้
อืม
ส่วนรถยนต์ใหม่นี่ต้องใช้เงินมากกว่า
อืม
นะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะพึ่งรถยนต์ที่จะ เอาเราไปถึงจุดหมายปลายทาง ก็อาจจะใช้รถยนต์เก่าก็ได้ นะ
อืม
ครับ เพราะบางคนก็มีความสามารถในการ ที่จะจ่ายเงินแค่นี้เอง
อืม
นะ ก็สมมติว่าสักสองแสนสามแสน
ครับ
เขาก็อาจจะไปซื้อรถรถเก่าเอาไปใช้ก่อน
อืมฮึ
นะ
ฮะ
ไว้เมื่อเศรษฐกิจดีรายได้เขาดีขึ้นเขาก็เปลี่ยน
ครับ
ก็แบบเดียวกับรถ โครงการรถยนต์คันแรก
ครับ
นะ พอครบห้าปีแล้ว
อืม
นะฮะผมจำได้นะพอครบห้าปีแล้วมีรถยนต์รุ่นใหม่
นะ
ซีซี ของเครื่องยนต์ลดลง
อืม
ราคาก็ลดลงลดลงมาตั้งหลายแสน
อืมฮึ
คนก็แห่ซื้อกันเนี่ย โดยเฉพาะพวก เอส ยู วี
อืม
เมื่อปีหกหนึ่งนี่เติบโตถึงห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับอืม
เพราะว่าราคาถูกลงในขณะที่เมื่อก่อนนี้มันตั้ง สองพัน ซีซี สองพันสองร้อย ซีซี
อืม
ราคาล้านกว่า
ครับ
แต่ตอนหลังนี่มันมี
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี
อืมฮึ
ว่าราคาก็ หกเจ็ดแสน
ฮะ
ก็ซื้อได้แล้วไอ้ตรงนี้
อืม
จะเป็นตัวที่ทำให้ รถยนต์ รถยนต์ใหม่ขายดี
ครับ
นะครับ
ฮะ คุณสุรพงษ์พอมีตัวเลขปริมาณรถยนต์มือสองในบ้านเราจนถึงณปีนี้เนี่ยนะฮะหมายถึงจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะมันเปลี่ยนแปลงไปในทางบวกหรือลบยังไงครับ
รถยนต์มือสองเท่าที่ทราบมาก็เริ่มที่จะดีขึ้นนะฮะ
อืม
ก็คือหมายความว่า เขามียอดขายตกลงไม่เท่ากับรถยนต์ มือหนึ่ง
อ่าฮะ
ก็คือรถยนต์ใหม่
อืม
รถยนต์ใหม่นี่ที่ผ่านมาหกเดือนนี้ หายไปแล้วประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืมอืมฮะ
ส่วนรถยนต์เก่า น่าจะลดลงน้อยกว่า
อืมหืม
คงจะไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
ครับ
ฮะ
เพราะว่าความต้องการ มีเพิ่มขึ้น
อ่า
จากที่ว่าคนซื้อ ค่อนข้างจะไม่แน่ใจในเรื่องรายได้ในอนาคต
อืม อืม
แต่ก็ถือว่ารถยนต์เก่าของเราเติบโตนะ
อ่าฮะ
เห็นมีตัวเลขว่าน่าจะประมาณสักแสนกว่าล้าน
อืมเหรอฮะ
ปีปีหนึ่งนะครับ
อื
เพราะฉะนั้นมูลค่าตรงนี้ก็ถือว่าไม่น้อยนะ
ม ครับ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเราจะพบว่าคนที่ไปซื้อรถมือสองณสถานการณ์โควิดแบบนี้เนี่ยมีความเปราะบางเกี่ยวกับเรื่องรายได้และอาชีพแม้จะซื้อรถมือสองก็ตามแต่เราเห็นยอดตกรถมือสองค่อนข้างจะน้อยกว่ายอดรถป้ายแดง
เอา
มันกำลังบอกอะไรตรงนี้อยู่ครับ
ครับ ก็บอกให้เห็นว่า เศรษฐกิจของเราก็ยังไม่ดีนัก
อืม
จะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาตั้งแต่มีนาคมที่ทางภาครัฐให้เราอยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ทำให้ โรงงานรถยนต์ ก็ต้องปิดไปด้วย เดือนเมษานี่เราปิดโรงงานกันเยอะ
อืม
อาจจะเรียกว่าแทบจะทุกโรงงานเลย บางแห่งก็ปิดตั้งแต่วันที่เจ็ด บางแห่งก็ปิดตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ทำให้ยอดผลิตของเราในเดือนเมษาอยู่แค่ สองหมื่นสี่พัน คัน
อ่าฮะ
โอ้โห หายไปตั้ง แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะโดยปกติเราจะผลิตรถยนต์ได้ประมาณสักแสนเจ็ด
อืม
แสนหกหมื่นกว่าคันนะ
อืมอืม
มันเหลือ สองหมื่นสี่ โอ้โห
อืม
มันน้อยมาก ส่งออกก็เหมือนกัน
ฮะ
เหลือแค่ สองหมื่น คัน
อ๋อฮะ
จากที่เคยส่งได้ประมาณสัก เก้าหมื่น คัน
อืม
คุณเห็นไหมตัวเลขมันหายไปเยอะมาก
ใช่ครับอืมฮะ
ครับ ยอดขายในประเทศก็อยู่ที่ สามหมื่น คัน
ครับอืม
จากที่โดยปกติก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก แปดแสนกว่า เก้าแสน
อืม
คันนะครับ
อืม
เออประมาณ เก้าหมื่น คันต่อเดือนนะครับโทษทีครับ
ครับ อืม ฮะ อย่างนี้คุณคุณคุณสุรพงษ์ประเมินได้ไหมครับว่าแน่นอนครับตลาดรถมือสองพอจะกระเตื้องได้นิดหนึ่งเพื่อรองรับกับความไม่สามารถซื้อรถใหม่ป้ายแดงได้แต่ถ้ามาถึงนาทีนี้แล้วนี่นะครับคิดว่าในที่สุดแล้วเนี่ยตลาดรถยนต์ของเมืองไทยเนี่ยนะครับจะสามารถกลับมาฟื้นตัวทั้งป้ายแดงและก็มือสองเนี่ย เร็วที่สุดใช้เวลากี่ปีครับ
อันนี้จริงๆก็คงต้องดูว่าโควิดรอบสองเนี่ย จะมี หรือว่าแม้ว่าไม่มีรอบสอง แต่ถ้ายังยืดเยื้อไปมีคนติดกันเยอะแยะอย่างนี้นะฮะ
อืม
แล้วก็ยังไม่มีการ ผ่อนคลายการล็อกดาวน์ ตรงนี้ มันก็จะมีผลต่อ ไม่เฉพาะ เศรษฐกิจภายในประเทศ
อืม
แต่ทั่วโลกเลย
อืม
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า จี ดี พี ของหลายๆประเทศติดลบไป ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของไทยเราเห็นบอกคาดว่าปีนี้น่าจะประมาณ ติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะ แต่ก็ยังดีกว่าอีกหลายๆประเทศโดยเฉพาะประเทศใหญ่ๆนะฮะ
อืมฮึ
ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คงต้องดูว่าถ้าหากว่าโควิดยังยืดเยื้อไปนาน
ครับ
ยังไม่มีการผ่อนคลายการล็อกดาวน์ ก็จะ ต้องใช้เวลา
อืม
อย่างต้มยำกุ้งเราใช้เวลา ห้า ปีถึงจะกลับคืนมา
อ่า อ่าฮะ
เท่าเดิม
อืม
แต่ตอนนั้นเนี่ย เรายังดีที่ว่าส่งออกเรายังมีน้อยในปี สี่สิบ นะฮะ
ครับ
แต่ พอเรา เร่งในการที่จะผลิตเพื่อส่งออกเพราะค่าเงินบาทเราอ่อนมาก
ใช่
ตอนนั้น
อืม
จาก ยี่สิบหก บาทต่อเหรียญมาเป็น ห้าสิบสี่ บาทต่อเหรียญนี่
อืม
เพราะฉะนั้นคนก็แห่มาลงทุนในเมืองไทย
ครับ
การส่งออกสินค้าจากประเทศไทยไปที่อื่นก็ดี
อืม
พอส่งออกแล้ว เมื่อกลับคืนมาเป็นเงินบาทมันก็ได้มาก
ครับอืมฮะ
ครับ ตอนนั้นก็เป็นปีที่ว่า ทำให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนในเมืองไทยมาก
อ่าฮะครับ
เราทำให้การส่งออกของเราก็เติบโตขึ้นมาในตอนหลังๆนะครับ
ฮะ อย่างที่คุณสุรพงษ์
แต่ปีนี้
ฮะ
มันไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อเหรอ
ปีนี้ทั่วโลก บริษัทแม่นี่ก็ได้รับผลกระทบด้วย
อืมฮะ
นะ เมื่อปี สี่สิบ นั้น บริษัทในเมืองไทย นะฮะที่ว่าได้รับผลกระทบเรื่องต้มยำกุ้ง
ครับ ครับ
ขาดขาดสภาพคล่อง
อืม
ไอ้ตรงนี้แต่ว่าบริษัทแม่ ก็ยังดีอยู่เพราะยังขายรถได้ดี
อืมฮึ อืม
เขาก็ส่งเงินเข้ามาในเมืองไทยเพราะตอนนั้น
ครับ
แบงก์ต่างๆไม่ยอมให้กู้เลย
อืมฮึ
ไม่ว่าบริษัทอะไรนะจะดีเด่นแค่ไหนแบงก์ก็ไม่ให้กู้
ครับ
เพราะฉะนั้นบริษัทแม่ต้องส่งเงินมาก็เพิ่มทุน
อ่า อืมฮึ
ครับ
ฮะ
ก็ทำให้ ทุกยี่ห้อนี่กลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเข้ามาตั้งฐานในเมืองไทยเรา
ครับ อืมฮึฮะ
ครับ
ฮะคุณสุรพงษ์คิดว่าก็ถ้าหากว่าวิกฤตของเศรษฐกิจบวกกับโควิดงานนี้จะยืดยาวในแง่ของการฟื้นตัวเมื่อเทียบกับปี สี่สิบ เนี่ยจะทำให้ตลาดรถยนต์มือสองเนี่ยจริงๆผมก็ก็ไม่อยากบอกว่ามันเป็นปัจจัยบวกหรือเป็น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 อานิสงส์เนี่ยนะฮะแต่มันจะทำให้ตลาดมือสองไปได้อีกกี่ปีครับ
ผมยังคิดว่า ตลาดมือรถยนต์มือสองเนี่ยน่าจะได้รับผลกระทบน้อยกว่า
อืม อืม
นะคือทุกครั้งถ้ามี เหตุการณ์ทางด้าน เศรษฐกิจ ก็จะทำให้รถยนต์มือสองเนี่ยขายดีขึ้น
อืม
นะ สังเกตเห็นว่าตอนนี้หลายคนที่ว่า เริ่มที่จะขาด ขาดสภาพคล่อง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเคยซื้อตั้งใจว่าจะส่งให้ได้ครบสักห้าปีหกปีแต่ตอนนี้รายได้ลดลงแล้ว
อ่า อืม
ก็ต้องเสนอขาย
อ่า
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ยิ่ง ในช่วง สามสี่ ปีมานี้
ครับ
มันมีเรื่องของเน็ตขึ้นมา
อืม
ซื้อขายทางออนไลน์กันเยอะมากขึ้น
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่จะขายรถ เขาก็สามารถที่จะ แจ้ง นะไปทางเน็ตไปทาง
อืม
ออนไลน์ไปทาง เฟซบุ๊กอะไรต่างๆได้
ครับ
ครับ
อืม
มันก็เลยทำให้การซื้อขายนี่เพิ่มขึ้นเยอะ
อ่าฮะอืม
ครับแล้วก็ราคาเขาดูแล้ว
อืม
เอ๊ะมันก็ลดลงเยอะ
ครับ
นะเพราะว่าคนขายพอขับ ซื้อรถมาได้แค่ สองสาม ปีก็ขายแล้ว
ครับอืม
อย่างนี้ คนซื้อก็อ้าวแค่ สองสาม ปี
อืม
ก็ซื้อมาในราคาที่อาจจะได้สัก ห้าสิบหรือว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะ
ฮะ
ครับ
ครับเออคุณสุรพงษ์มองว่าในที่สุดแล้วนี่นะครับแม้ว่าจะมีการขยายตัวฟื้นตัวได้อยู่สำหรับรถมือสองก็ตามนะครับแต่ว่าด้วยสถานะเรื่องของทางการเงินและความไม่แน่นอนของรายได้ของผู้ซื้อรถไม่ว่าจะเป็นป้ายแดงหรือว่ามือสองก็ตามเนี่ยยังเป็นข้อจำกัดหรืออุปสรรคต่อเนื่องไปในปีหน้าอีกไหมครับ
พอไปถึงปีหน้าแน่นอน
อ๋อเลยฮะอืม
อย่างน้อยๆนะผมยังคิดว่าสามปีถึงห้าปี
เออเหรอฮะอืม
ครับใช่ครับ เพราะว่าตอนต้มยำกุ้งนี่มันห้าปี
โอ้ อ่า
ซึ่งตอนนั้นเราก็เพิ่มการส่งออก นะแต่ตอนนี้เราส่งออกปีหนึ่งก็เป็นล้านคันแล้ว
อืม ครับ
แต่ว่าส่งออกตอนนี้ก็ได้รับผลนะได้รับผลกระทบจากโควิด
อืม
สิบเก้า เพราะว่าหลายๆประเทศก็ล็อกดาวน์
อืม อืม
แล้วก็อำนาจซื้อก็ลดลง
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าหลายๆประเทศยอดขายในประเทศเขาเนี่ยลดลงเยอะมาก
อืมอ่า
บางแห่งเนี่ยบางประเทศที่มียอดขายร่วมสองล้านคัน
ครับ
<laughs> แต่ว่าในเดือน สองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ขายเดือนหนึ่งประมาณ สามพัน คันอย่างนี้ก็
อืม อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คงต้องดูว่า ประเทศพวกนั้นจะคลายล็อกดาวน์กัน มากขึ้นแค่ไหน
อืมฮึ
แล้วก็ จะสามารถควบคุมการระบาดของ ของโควิด สิบเก้า ได้ดีแค่ไหน
ครับฮะ
ครับ
คุณคุณสุรพงษ์มองไหมครับว่าแม้แต่เครดิตความน่าเชื่อถือหรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ record ของผู้ซื้อรถยนต์เนี่ยในยุคที่เป็นโควิดเนี่ยจะได้รับผลกระทบจากเรื่องของเนี่ยแหละครับความสามารถในการผ่อนความสามารถในการหารายได้และกลายเป็นข้อจำกัดในการซื้อรถยนต์ใหม่ป้ายแดงหรือแม้แต่มือสองในปีหน้า
เนี่ยคือ รถป้ายแดงนี่นะ การปล่อยสินเชื่อก็ยากกว่า
อืม
นะ รถยนต์มือสองเนี่ยอัตราดอกเบี้ยเขาคิดสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยของรถยนต์ป้ายแดง
อืม ครับ
นะแล้วก็เขามีแล้วว่าค่าเสื่อมมันก็เช่นสมมติว่า รถราคาแปดแสน
อืม อ่าฮะ
เขามาซื้อได้สี่แสน
อืม
นะเพราะฉะนั้นมันมีส่วนลดไอ้
อืม
ตรงนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อื
เพราะฉะนั้น
ม
อัตราดอกเบี้ยก็คิดสูงกว่า รถ
ครับ
รถป้ายแดง
อืม
แต่ว่าค่าเสื่อมค่าเสียหายเนี่ยมีมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อ๋อฮะ
นะ เพราะฉะนั้นเขาก็กล้า เขาก็กล้าที่จะปล่อยสินเชื่อมากมากกว่า
ครับ
นะ
อืม ฮะ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ แล้วก็รถยนต์ มือสองนี่ บางเจ้าเขาก็ดูแล้ว
ฮะ
ตรวจดูอะไรต่างๆดูแล้วก็คุ้มนะ
ฮะ
แต่การที่จะซื้อเข้ามาแล้วก็ขายให้กับลูกค้าสามารถที่จะปล่อยรถได้เร็วพูดอย่างนั้นก็แล้วกันนะฮะครับ
อืม ครับ อืมครับฮะ
เพราะฉะนั้นพวกนี้ เขาจะมีความชำนาญมาก อันนี้พูดถึงว่า พวกที่อยู่ตามเต็นท์ต่างๆนี่ เรามีไม่ต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบเต็นท์นะ
อืมฮะ
นี่ อันนี้ไม่รวมถึงรายย่อยๆอีกเยอะแยะและไม่รวมที่ขายทางออนไลน์ทางเน็ตอะไรนะ
ครับ
อันนั้นอีกตั้งไม่รู้เท่าไหร่ครับ
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นต้องถือว่าตลาดมือสองนี่ ถือว่า มีมูลค่าค่อนข้างสูงนะ
อืมฮะ
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า พวก หลายๆยี่ห้อ ก็จะส่งเสริมให้เอเย่นเนี่ย ทำ รถยนต์มือสองด้วย
อืม
ครับ
ครับฮะ มาถึงกรณีล่าสุดที่อาจจะส่งผลกับเรื่องของ อุตสาหกรรมรถยนต์ในบ้านเราหรือไม่กับการที่ค่ายรถยนต์นิสสันประกาศเลิกทำตลาดสามรุ่นที่ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมของคนไทยด้วยนี่นะฮะ สัญญาณนี้คืออะไรครับ
เขาก็คงมีข้อมูลของเขานะ
อืม
ครับว่ารถรุ่นไหนที่เขาขายได้ดี สามารถที่จะ ผลิตมาแล้วใช้เวลาขาย ในระยะเวลาสั้นเพราะฉะนั้นก็ทำอันนั้นดีกว่า
อืม
โดยเฉพาะในช่วงที่เกิดโควิด สิบเก้า เนี่ย ต้องดูว่าการที่สามารถ ซื้อขายรถยนต์ที่ผลิตจากโรงงานได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดี
อืม อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาคงจะ วิจัยแล้ววิเคราะห์แล้วก็คงจะ หันมาที่จะ ขายรถยนต์ที่สามารถที่จะขายได้เร็ว มากกว่าครับ
อืมฮึครับแต่ไม่น่าส่งผลจิตวิทยาต่ออุตสาหกรรมผลิตรถยนต์ในบ้านเราใช่ไหมฮะ
ก็เท่าที่เคยอ่านข่าวเห็นบอกว่าจะปิดโรงงานจากประเทศอื่นสอง
อืม
สองแห่งแล้วก็มาผลิตในประเทศไทย
อ่า
ก็นี่ก็ถือว่า ในประเทศไทยนี่ยังเป็นฐานผลิตที่ มีพวกเขาเรียก ห่วงโซ่อุปทานนี่
อืม
พร้อมนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็เป็น สิ่งที่ดึงดูดให้มีการตั้งโรงงานในประเทศไทยเรา มากขึ้นครับ
อืม
แล้วก็ยังมีอีกว่าใน
ครับ
อย่างอย่างของเกรทวอล นะ
อืม
เขาก็ซื้อโรงงานจาก จี เอ็ม ไป
ครับ
เห็นบอกว่าปีหน้าก็จะเริ่มผลิตแล้ว
อืมฮึ
อย่างนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นในเมืองไทยเราซึ่งรายได้ ต่อคนต่อปีนี่เกิน เจ็ดพัน เหรียญสหรัฐแล้วนี่
อ่าฮะ
มันก็เป็น จุดหนึ่งที่คนมองว่า น่าที่จะมีอำนาจซื้อค่อนข้างสูง
ครับ
แล้วก็เรามีภาคเกษตรนะเพราะฉะนั้นรถปิกอัพก็ยังเป็นเสน่ห์อันหนึ่งที่ทำให้หลายๆยี่ห้ออยากจะมาลงทุนในเมืองไทยครับ
อืมฮึครับเอาละครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์รองประธานและโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับยินดีมากครับ
ครับสวัสดีครับนะฮะในที่สุดเราก็ได้เห็นนะครับว่าเรื่องราวของโควิดที่เกิดขึ้นอยู่กับเรามาตอนนี้ร่วมๆจะ เจ็ดแปด เดือนเข้าไปแล้วส่งผลกับทางด้านของอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งใหม่ป้ายแดงจากห้างหรือว่าอาจจะเป็นมือสองที่ขณะนี้ก็ยังคงเป็นการเติบโตที่แม้ว่าจะชะลอตัวแต่ก็ยังมีโอกาสกันอยู่นะครับที่สำคัญก็คือว่าอุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์ของประเทศไทยนั้นก็ยังคงอยู่ในระดับต้นๆของโลกด้วยและที่สำคัญนี่คือการที่ว่าจะต้องรอดูสถานการณ์ของการแพร่ระบาดโควิดรอบสองจะเกิดขึ้นทั้งในและต่างประเทศซึ่งจะเป็นตัวสกัดการเติบโตรวมถึงกำลังซื้อและการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมรถยนต์ในประเทศไทยหรือไม่อย่างไรนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันที่เพจของ MisterBan ในรายการคุยกับบัญชานะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Follow แล้วก็แชร์นะครับจบไปแล้วกลับมาดูย้อนหลังได้ทุกช่องทางที่เราบอกคุยกับท่านผู้ชมเป็นประจำนะครับวันนี้ผมลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ